ครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ คำเทศนาเรากำลังเรียนอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีครั้งที่แล้วคือหัวข้ออะไรครับผม พระพรผ่าน พระพรผ่าน พระพรผ่านคุก คุกมืด วันนี้เรากำลังอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีเราก็จะดูต่อนะครับ เมื่อ เราจะเรียนให้จบบทเลยนะครับเราเรียนเอเฟซัส เทศนาเอเฟซัสแล้วแล้วก็ตอนนี้จะเทศฟิลิปปีตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้อที่บทที่สองนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดแต่เราจะอ่านตั้งแต่ข้อที่สามสิบของบทที่หนึ่งนะครับ
คือให้ท่าน ต้องต่อสู้เช่นเดียวกันกับที่ท่านได้เห็นข้าพเจ้าต่อสู้ และซึ่งท่านได้ยินว่าข้าพเจ้ากำลังสู้อยู่ในขณะนี้ ก็ขอให้ท่านทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกัน มีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกันอย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่มิได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือแต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขนเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและ ได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกและ และ คุกลงกราบพระเยซู และเพื่อให้ทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายเกียรติแด่องค์พระบิดาเจ้าอาเมน
อาเมนพี่น้องครับ ในอดีตก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าจะ เกิดนะครับแล้วก่อนคริสตกาลเนี่ยมีนักรบคนหนึ่งนะครับเป็นนักรบที่เก่งมากเขาชื่อว่า กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับเขาออกรบนะครับ ก่อนที่จะออกรบเนี่ยมีครั้งหนึ่งนะครับ มีคนหนึ่งมาขายม้า ม้าให้กับคุณพ่อของเขาคุณพ่อของเขานี่เป็นเจ้าเมืองคือ กษัตริย์ฟิลิปนะครับกษัตริย์ฟิลิปนี่ก็รักการซื้อม้ามากเพราะว่าสมัยนั้นการสงครามต้องใช้ม้านะครับแล้วก็ม้าก็ที่ดีๆนะครับกษัตริย์ฟิลิปก็ซื้อไว้หมดแต่มีม้าตัวหนึ่งแพงมากแต่กษัตริย์ฟิลิปก็ตั้งใจว่าต้องซื้อม้าตัวนี้เพราะเป็นม้าที่วิ่งเร็วและเป็นม้าที่ดีที่สุดนะครับ คนที่เอามาขายนั้น แพงมาก ดังนั้นกษัตริย์ฟิลิปก็บอกว่าอ้าว ทหารคนไหนไปลองขี่ดูนะครับทหารเอกเก่งๆขึ้นไปนั่งยังไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ตกคนแล้วคนแล้วก็ตกลงจากหลังม้านั้นนะครับ กษัตริย์ก็เลยโอ้โหคงไม่ซื้อม้านี่ไว้เพราะซื้อไว้ก็ ไม่มีใครขี่ได้ขณะนั้นก็อเล็กซานเดอร์เป็นเด็กน้อยนะครับเป็นเด็กด้วยนะเดินเข้ามา มาหา คุณพ่อแล้วก็เพื่อนนักรบของคุณพ่อทหารนะผมขอขี่ได้ไหมครับคุณพ่อ ทหารก็หัวเราะ <laughs> เขาเป็นนักรบช่ำชองในทหารยังขี่ม้าตัวนี้ไม่ได้เลยเขาขี่ม้ามาร้อยเอ็ดเจ็ดย่ามน้ำเอ็งเป็นใครไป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 นะ แต่อเล็กซานเดอร์บอกผมอยากขี่อ่ะ ผมขอได้ไหมพ่อผมอยากขี่นะ คุณพ่อก็ ลองให้อเล็กซานเดอร์ขี่นะอเล็กซานเดอร์ก็เดินไปนะครับก็ จับที่จมูกม้าแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไม่เขาพูดกับม้าแล้วบอกนะเขาเฮ้ยฉันต้องขี่เองนะเองเองเชื่อฟังนะ เขาก็หมุนตัวของเขานะเขาก็เป็นเขา เขาเก่งเพราะว่า อาจารย์ของอเล็กซานเดอร์นี่เป็นอริสโตเติลนะครับเป็นนัก เขาเรียกว่านักวิทยาศาสตร์ทีเดียวนะเขา หมุนนะครับหมุนตัวของเขาเองให้ให้ไปปิดที่ ตาม้าไม่ให้ม้าเห็นเงา ที่คนอื่นขี่เพราะม้าเห็นเงาแล้วม้ามันตกใจนะครับเหมือนกับปิดตาม้าสักหน่อยแล้วก็ขึ้นขี่ควบม้านะครับขี่เร็วมากเลยม้าวิ่งปูดปาดปูดปาดเลยแล้วก็ขี่กลับมา กษัตริย์ฟิลิปบอกว่าโอ้ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ต้องเป็น นี่แหละอเล็กซานเดอร์ลูกชายของเรานะครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆม้าตัวนั้นนะครับม้าคู่ใจของเขาเขาขับเขาขี่ม้าตัวนั้นนะครับไปต่อสู้กับกษัตริย์ดาริอัสที่สามครับก็คือบาบิโลนนะครับเขาสี่หมื่นคนกับกับบาบิโลนสองแสนคนนะครับเมื่อเขาเข้าไปสู้นั้นเขาวางแผนแล้วก็เขาต่อสู้นะชนะนะครับสี่หมื่นคนชนะสองแสนคนแล้วก็ เข้านั้นควบม้าไปสู้กับรู้ไหมครับไปชนกับอะไรครับไปชนกับช้างที่อินเดียด้วย ช้างแพ้ไหมครับ ช้างแพ้นะครับโอ้โหกษัตริย์อเล็กซานเดอร์นะครับเก่งมากแต่รู้ไหมครับอเล็กซานเดอร์ แพ้อะไรครับ แพ้อะไร แพ้คนรักข้างๆนะครับก็คือแพ้ยาพิษนะครับนะครับนี่คือประวัติได้ บอกว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่ก็แพ้นะครับ พิษ ดาวิดก็เหมือนกันดาวิดแพ้อะไรครับ ดาวิดแพ้อะไรนะ บัตเชบาเห็นไหมนะครับแต่ชายคนนี้นะครับเป็นนักสู้ ผู้ไม่แพ้วันนี้จำให้ดีคำเทศนานะครับเดือนหน้าจะมาถามว่าผมเทศนาเลยนักสู้ผู้ นักสู้ผู้ จำให้ดีเดือนหน้าจะมาถามนะชายคนนี้สมญานามเขาว่าเป็นนักสู้ผู้ไม่แพ้ สู้ร้อยครั้งชนะร้อยครั้งชนะตลอดนิรันดร์คนนั้นชื่อว่า เฮ้ย <laughs> คนนั้นชื่อว่า อาจารย์เปาโลบอกว่า เขาเป็นนักรบผู้ไม่แพ้แล้วเขาบอกว่าเราจะเป็นทีมงานของอาจารย์เปาโลผู้ไม่แพ้ได้อย่างไรลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งได้ยังไงนะครับอาจารย์เปาโลว่ามีสิ่งสำคัญทั้งหมดอยู่สามอย่างอาจารย์เปาโลสั่งเลยถ้าคุณอยากเป็นนักรบอยากเป็นทีมงานที่ไม่เคยแพ้สามคำสั่งนี้จะต้องจดจำแล้วก็ทำให้ให้ได้นะครับ อาจารย์เปาโลบอกว่า อาจารย์เปาโลสั่งพี่น้องฟิลิปปีนะครับ คำสั่งแรกนะครับอยู่ในข้อที่สามนะครับฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สามนะครับเพราะว่าอาจารย์เปาโลนั้นเขาเป็นนักสู้แม้แต่อยู่ในคุกเขาก็ยังสู้อยู่นะครับข้อที่สามเราอ่านพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม อาเมน สิ่งแรกที่อาจารย์เปาโลบอกว่าจงมีใจถ่อมนะครับ การมีใจถ่อมนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเป็นเรื่องสำคัญเป็นคุณลักษณะของนักสู้ นักสู้ของพระเยซูต้องเป็นคนที่มีใจถ่อม ใจถ่อมหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเชื่อฟังพระเจ้าไม่อยากจะทำตามใจตนเองเมื่อพระเจ้าสั่งอะไรฟังพระเจ้าไม่ต้องฟังใจตนเอง ก็คือว่าต้องเอาชนะใจตนเอง นี่คือคนมีความถ่อมใจผมพยายามหาคำคำหนึ่งที่เป็นคำภาษาอีสานนะครับผมหายังไงก็หาไม่ได้ทั้งๆที่เป็นคนอีสานคน คนที่ไม่ถ่อมใจคนอีสานเขาเรียกว่าอะไรครับคน คน แบบไหนดีหัวสูงไหม คนไม่ถ่อมใจก็ไม่ใช่อีกนะครับถ้าเป็นคนหัวสูงมันก็จะคนไม่คนถ่อมใจต้องเป็นคนหัว หัวเตี้ยๆนะครับเดินถ่อมใจถ่อมใจนะ ก็หาไม่ได้จริงๆเพราะว่าคำคำนี้มันเป็นคำที่ เป็นคุณลักษณะของคริสเตียน เป็นคำที่พระเจ้าได้ทรงดลใจให้อาจารย์เปาโลรู้ว่านี่คือพลานุภาพของการเป็นคริสเตียน เมื่อไรก็ตามถ้าเรายังไม่มีความถ่อมใจเลยเราจะเป็นนักรบผู้มีชัยไม่ได้เราจะเป็นนักรบที่มีชัยชนะไม่ได้นะว่าการรบที่ยากที่สุดก็คือการสู้กับ ตัวเอง อาจารย์เปาโลรู้ดีว่าโอ้ยก่อนที่ท่านจะมาเป็นนักรบของพระเยซูจะมาเป็นทหารของพระเยซูนี่โอ้โหต้องสู้กับตัวเองนะครับสู้กับตัวเองเพราะอะไรเพราะว่าไม่ชอบ ไม่ชอบคริสเตียนไม่ชอบพระเยซูอาจารย์เปาโลใครเชื่อพระเยซูฉันต้องจัดการ แต่เมื่อท่านได้อยู่ในคุกมืดนั้น ท่านมองเห็นว่าว้าว ฟิลิปปีเมืองฟิลิปปีท่านกำลังเป็นนักรบอยู่ท่านจะต้องถ่อมใจนะจงถ่อมใจ นะครับ พระเยซูพูดเหมือนกันนะครับใน มัทธิวบทที่สิบหก ข้อที่ยี่สิบสี่ มัทธิวบทที่สิบหกข้อยี่สิบสี่ขอพี่น้องอ่านพร้อมกันครับ อาเมน พระเยซูบอกว่าถ้าใครก็ตามจะตามพระองค์ให้ผู้นั้นเอาชนะ ตัวเองบอกตัวเองว่าฉันจะชนะตัวฉันเอง นี่แหละนักรบผู้ยิ่งใหญ่ต้องสู้กับตัวเองอาจารย์เปาโลสู้กับตัวเองจนรู้ว่าวาย ฉันต้องฟังพระเจ้า แทนที่ฉันจะฟังตัวเองนะครับพระเยซูว่าถ้าผู้ใดจะตามพระองค์ให้เอาชนะใจตัวเองแบกกางเขน เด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  คุณแบกกางเขนหมายว่าคุณต้องตายต่อตัวเองคุณต้องตายแน่ๆคุณจะกล้าแบกกางเขนเพราะว่าคุณรู้ว่าพระเยซูเป็น พระเยซูเป็น พระเจ้า ฉะนั้นคำสั่งพระเยซูสำคัญที่สุดบอกคนข้างๆคำสั่งพระเยซูสำคัญที่สุด จงถ่อมใจฮาเลลูยา มี มีครั้งหนึ่งที่ผมถ่อมใจยากที่สุดนะครับเคยพูดแล้วพูดอีกนะครับเป็นเรื่องยากที่สุดพระเจ้าบอกว่าประดับ ประดับ ถวายตัวเรียนพระคัมภีร์เลย ห้าปี ถ้าถ้าประดับ รักเรา ประดับกล้าไหมโอ้โหต้องไม่ต้องทำงานนะห้าปีนะ โอ้โห เป็นการต่อสู้ที่มากเฮ้ย อะไรต้องไปเรียนพระคัมภีร์ต้องถวายตัวเรียนตั้งห้าปี มัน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 ไม่ work หรอกพระเจ้าจะใช้ก็ใช้เถอะแน่นะ ผมเทศเก่งอยู่แล้วนะนะ นักเทศหน้าตาดีๆหล่อๆก็หาไม่ใช่ง่ายนะครับ ไม่ได้พระเจ้าต้องฟัง ถวายตัวเรียน ห้าปี ห้าปีนี้ทำเงินทำงานได้เงินเยอะนะต้องส่งคุณพ่อ ส่งคุณแม่ และก็เลี้ยงท้องตัวเอง แต่พูดแล้วพระเจ้าว่า ประดับ เล่าในใจภายในประดับถวายตัว ตัดสินใจเลยอ่ะเรียนก็เรียนนะครับ โอ้โหเรียนพระคัมภีร์ต้องใช้เงินไหมฮะ ต้องใช้เงินนะครับ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าจะมีการจัดเตรียมนะครับผมไปลางานออกผมจะไปเรียนพระคัมภีร์แล้วพระเจ้าให้ถวายตัวนะครับ เขาบอกว่า แล้วแล้วใครจะส่งคุณเขาบอกผมจะขับมอเตอร์ไซค์นี่แหละตอนเย็นก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ตอนอ่า ตอนเช้านะก่อนไปเรียนนะก็คิดว่าต้องเลี้ยงดูตัวเองต้องขับมอเตอร์ไซค์ค่าเทอมค่าอาหาร เรา จ่ายทั้งหมดวันจันทร์เจ้ามาทำงานกับเราเราให้เงินเจ้าอีกนะฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจัดเตรียมฮาเลลูยาดังนั้นการที่เราจะถ่อมใจแล้วก็ฟังพระเจ้า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแต่มันสำคัญมากที่เราจะต้องถ่อมใจเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเป็นแบบนะครับในฟิลิปปีบทที่สองนะครับข้อที่แปดถึงข้อที่สิบไม่พี่น้องไม่มีเวลาอ่านนะ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ ถ่อมขนาดไหนครับยอมเป็นทาสทั้งทั้งที่พระองค์เป็น พระเจ้าอยู่ที่สูงนะครับอยู่สวรรค์พระเยซูถ่อมพระองค์ยอมเราเป็นทาส ถูกมนุษย์ดูหมิ่นนะครับและพระองค์ทรงยอมเชื่อฟังพระบิดากระทั่งความมรณะที่ไม้ กางเขนนี่แหละครับคือความหมายของคำว่าถ่อมใจอย่างแท้จริงก็คือว่าการเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงยกพระเยซูคริสต์เจ้าขึ้นสูง เหนือนามทั้งปวงเลย อย่างที่สองอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นนักสู้และเป็นทีมที่ชนะไม่เพียงแต่ว่าเราถ่อมใจในใจความหลักที่สองก็ว่า อยู่ในข้อที่สี่เราอ่านข้อที่สี่ด้วยกันนะครับข้อที่สี่ นะครับ อาเมน ถ้าเราจะเป็นนักรบ ผู้มีชัยไม่แพ้อาจารย์บอกว่า จงเห็นแก่ประโยชน์ส่วน ส่วนรวม อย่าเห็นแก่ตัวอาจารย์บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเห็นแก่ตัวเมื่อไหร่ก็ตามทีมคุณจะเป็นทีมที่ ที่แพ้ นะครับ ถ้าคุณไม่มีใจกว้างขวางนะครับทหารรู้ไหมครับ กษัตริย์ดาริอัสที่สามใครเป็นคนสังหารรู้ไหมครับ เขาครองบาบิโลนนะครับเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มาก ก็คือคนใกล้ชิดเองทหารเอกที่อยากจะชิงบัลลังก์เขาเองเป็นคนที่สังหาร พระราชาดาริอัสที่สามนะฮะ อาจารย์เปาโลจึงเป็นคำสั่งสำคัญว่าจงเห็นแก่ส่วนรวมบอกคนข้างๆว่าจงเห็นแก่ส่วนรวม ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสามนะครับรู้ไหมครับอาจารย์เปาโลไม่เพียงแต่บอกให้คนอื่นทำแต่อาจารย์เปาโลนั้นเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างนะครับขณะที่ท่านกำลังอยู่ในคุกนะครับแล้วท่านก็พระเจ้าก็เข้ามาคุยกับท่านบอกว่า เปาโล ใจก็เปาโลก็คุยกับพระเจ้าว่าอุ้ย อยากจะไปอยู่กับพระเจ้า เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์เปาโลนั้นได้รับการสำแดงนะครับพระเจ้าได้นำอาจารย์เปาโลไปในสวรรค์ชั้นที่ ชั้นที่สามอาจารย์เปาโลนั้นคุยกับพระเจ้าแม้จะอยู่ในคุกโอ้โหสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอาจารย์เปาโลโอ้ยอยากไปหาพระเจ้าจัง ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วเพราะว่าอาจารย์เปาโลว่าไปในสวรรค์นั้น ไม่มีภาษามนุษย์คำของมนุษย์ห้ามพูดมันมีภาษาสวรรค์เลยครับเข้าไปแล้วโอ้โห เขาอยากอยู่ที่นั่นมาก แต่อาจารย์เปาโลว่า ผมก็ไม่รู้จะเลือกฝ่ายไหนจะอยู่ในโลกหรือจะอยู่ในสวรรค์อาจารย์เปาโลบอก แต่ท่านก็ เห็นแก่ใครครับ เห็นแก่เมืองฟิลิปปีเห็นแก่ชาวฟิลิปปีว่าเพื่อเห็นแก่ท่านผมก็จะอยู่ เห็นไหมครับ เห็นแก่ส่วนรวม ถ้าเขาแบบเห็นแก่ส่วนรวมโอเคพระเจ้า ผมเหนื่อยแล้วไปแล้วนะตอนนี้ มีสตรีท่านหนึ่งนะครับก็คือพระนางเอสเธอร์นะครับ ขณะที่ท่านนั้นก็ อยู่ใน เมืองเมืองหนึ่งนะครับก็ไปอยู่เป็นทาสนะครับแล้วก็เขาจะฆ่าคนยิวทั้งหมดเลยนะครับประกาศฆ่าคนยิวทั้งหมดหมดเลยนะครับ แล้วก็โมรเดคัยนะครับมาบอกว่าเอสเธอร์ เจ้าจะทำยังไง คนยิวตายหมดแน่นะถ้าเจ้าไม่ช่วยเนี่ย พระนางเอสเธอร์ก็ยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองยอมเสียสละที่จะเข้าไปหากษัตริย์แล้วก็บอกว่าช่วยคนยิวด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็พระนางเอสเธอร์ก็ช่วยคนยิวไว้ได้นะครับการที่เขามีใจกล้าหาญแล้วก็ ที่เข้าไปช่วยนั้นเพราะว่าเขาเห็นแก่ประโยชน์ส่วน ส่วนรวมพี่น้องครับ เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องฟิลิปปีเมื่อได้รับถ้อยคำของอาจารย์เปาโลก็ตื่นเต้นว่าเขาเป็นทีมที่ไม่แพ้และเขาจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วน ส่วนรวมอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเราจะเป็นทีมที่ไม่แพ้ ไม่เพียงแต่เรา ถ่อมใจเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วอยู่ในใจความหลักที่สามอยู่ในข้อที่ห้า นะครับ เรายังต้องเป็นคนที่ มีอะไรครับ มีน้ำใจต่อกัน นะครับ เราต้องมีน้ำใจ ต่อกัน นะครับพูดบอกคนข้างว่ามีน้ำใจต่อกัน เราเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องในเมืองฟิลิปปี จะเป็นทีมที่มีชัยชนะไม่มีวันแพ้ต้องมีน้ำใจต่อกันพี่น้องคริสตจักรศรีนครินทร์มีน้ำใจต่อกันฮาเลลูยา เราขอบคุณพระเจ้าเราอยากจะได้นานมาแล้วสนามเด็กเล่นเรามีน้ำใจให้กับเด็กเล็กๆใช่ไหมครับร่วมมือกันคนละไม้คนละมือเราได้ร่วมไหม ร่วมอยู่เนาะ ร่วมถวายขอบคุณพระเจ้า ร่วมอธิษฐาน เรามีน้ำใจอุ้ยลูกหลานของเรา เราควรจะเห็นคุณค่าแก่เขา ก็เลยมีอะไรครับสนามเด็กเล่น ปรบมือสรรเสริญพระเจ้าหน่อยครับ ฮาเลลูยาเพราะว่าเราร่วมกันเรามีน้ำ น้ำใจเห็นไหมคริสตจักรของเรานี่เป็นคริสตจักรที่มีน้ำใจ ฮาเลลูยาแล้วก็จะมีคนฟังผมประมาณอีกห้าสิบคน <laughs> ทั้งเดือนสองสามเดือนก็ฟังห้าสิบคน นักเทศดีๆอย่างนี้ทำไมมีคนฟังน้อยจัง อาจารย์สตีฟยังไม่ถึง ยังไม่ถึงข้ามสัปดาห์เลยตอนนี้รู้ไหมครับกี่คนแล้ว เท่าไหร่ แปดร้อยแล้ว ผมไปดูทำไมของอาจารย์ประดับเทศดีดี อาจารย์เอกร้อยกว่าคนแล้วอาจารย์ประดับสี่สิบสองคน ผมไม่พอใจมากเลยผมต้อง <laughs> คนฟังเนี่ยเอาอะไรฟังมาดิ <laughs> เราจะต้องเป็นคนที่มีน้ำใจต่อกันนะครับ ชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโยเซฟ นะครับอยู่ในปฐมกาลบทที่สี่สิบห้าพี่น้องครับ โยเซฟเมื่อผมอ่านตอนเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะผมอ่านมาถึงตรงนี้ผมร้องไห้ทุกครั้งเลย เพราะอะไรครับโยเซฟนั้นถูกพี่ๆขายไป จริงๆพี่ๆอยากจะฆ่าเขาด้วยจับโยนลงบ่อ แล้วก็อุ้ยพี่คนนึงคิดว่าลงลงบ่อมันเน่าตายไม่ได้เงินอะไรจับมันขึ้นมาขายไปดีกว่า ขายโยเซฟไปอียิปต์นะโอ้โยเซฟนะครับเขาคงไม่บอกพี่เมื่อเราอ่านนะครับทุกนะคะ นะครับไปที่นี่ภรรยาเจ้านายก็รักเพราะว่าโยเซฟเป็นคนหน้าตา เหมือนนี่แหละเนี่ย เหมือนนักเทศน์วิต้องถ่อมใจ ไปถูกทุกข์ระกำลำบาก แต่สุดท้ายนะครับ พระเจ้ายกชูเขาขึ้นแล้วก็ตอนที่เขาเจอพี่ชายนะครับไม่เจอพี่ชายมาหลายสิบปีแต่มาปั๊บเห็นพี่ชายเขาโอ้ย ร้องไห้กลับไปร้องไห้นะครับโอ้เห็นพี่ชายเข้ามาหานะครับสุดท้ายนะครับเขาก็บอกกับพี่ชายว่าเป็นไง พี่อย่าโกรธตัวเองเลย มีน้ำใจนะถ้าเป็นเรา เธอขายจำได้แล้วศัตรูแขนนี้ได้ชำระแล้ว ไม่มีน้ำใจกับเองหรอกวันนี้ฉันจะต้อง เอาคืน เนี่ย เป็นเราเอาคืนไหม <laughs> จริงจังมาก คนจับเราโยนลงบ่อแล้วก็ขายเราไปดูสิ ความบาดแผลในใจเจ็บนะครับ แต่ โยเซฟนั้น เขารู้ว่า สิ่งที่พี่ชายทำสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น พระเจ้ากำลังดูอยู่เขาบอกว่าผมไม่โกรธพี่พี่อย่าโกรธตัวเองผมก็ไม่โกรธพี่ด้วยผมมีน้ำใจกับพี่พี่ไปพาพ่อมาเลยมาอยู่ที่ที่ดีและกินอาหารที่ดีที่สุด เพราะว่าโยเซฟมีน้ำน้ำใจนี่คือลักษณะของคนที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าต้องเป็นคนที่มี น้ำใจ มีน้ำใจครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเราจะเป็นทีมของพระเจ้า ไม่มีวันแพ้แน่นอน นักสู้ผู้ไม่มีวันแพ้ อาจารย์เปาโลการันตีอาจารย์เปาโลยืนยันอาจารย์เปาโลนอนยัน เราจะเป็นทีมผู้ไม่แพ้หนึ่ง เราต้องเป็น คนที่มี ใจถ่อมสองคำสั่งที่สองจง คำสั่งที่สามจง มีน้ำใจครับ สามอย่างนี้แหละครับถ้าเราทำสามอย่างนี้ได้นะครับ เราจะเป็นทีม ที่นักสู้ผู้ไม่ จำไม่ได้นักสู้ผู้ไม่ ให้แพ้ให้เรายืนขึ้นด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องบางคนกำลังต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมอยากให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อคนซ้ายมือขวามือของเราไม่ว่าเขาจะสู้อะไรเขาจะได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเขาจะเป็นผู้มีชัยชนะฮาเลลูยาเราอธิษฐานด้วยกันนะครับอวยพรซึ่งกันและกันครับ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เจ้าข้าลูกขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอำนวยอวยพระพรข้าแต่พระเจ้าถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพระพรพระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรว่าพี่น้องข้าพระองค์กำลังต่อสู้บางสิ่งบางอย่างอยู่และพระเจ้าก็มองเห็นแล้วว่าเขาจะฟังพระเจ้าหรือเปล่าเขาจะถ่อมใจเชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาได้ยินแล้วว่าเขาจะฟังพระเจ้าเขาจะฟังพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้า จะทรงโปรดเมตตาอวยพรให้เขาเป็นคนที่มีชัยชนะพระเจ้าจะจัดเตรียมให้กับเขาพระเยซูเจ้าข้าขออวยพระพรพระเยซูเจ้าข้าขอการคำตอบที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือเราพระเจ้าข้าให้เราสามารถที่จะเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าถ่อมใจพระเจ้าค่ะและให้เราเป็นคนที่มีใจเห็นแก่ส่วนรวมพระเจ้าค่ะและก็ยิ่งกว่านั้นพระเจ้าขอเปลี่ยนแปลงเราหากว่าเรายังเป็นคนที่ยังเห็นแก่ตัวอยู่ยังไม่มีน้ำใจขอเปลี่ยนแปลงเราพระเจ้าให้เราเป็นคนมีน้ำใจพระเจ้าค่ะโอ้พระเจ้าเพื่อเราจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้เพื่อเราจะเป็นคนที่มีชัยชนะพระเยซูเจ้าค่ะลูกขอบคุณพระเจ้าขออวยพรให้ถ้อยคำพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าเป็นจริงเป็นทีมแห่งชัยชนะโอ้ฮาเลลูยาช่วยด้วยเถิดพระเจ้าเขากำลังต่อสู้กับตนเองอยู่เขาจะเห็นเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าจะบอกเขาว่าต้องเชื่อฟังพระเจ้าเขาจะตื่นเต้นต้องเชื่อฟังพระเจ้าเขาจะตื่นเต้นในพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอการอวยพรที่มาจากพระองค์เราสรรเสริญยกย่องพระองค์เราอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าขอมอบพระเจ้าคริสตจักรชีวิตใหม่ศรีนครินทร์พระเจ้าพี่น้องทุกคนในชีวิตใหม่ศรีนครินทร์จะเป็นทีมเดียวกันเราจะเป็นทีมแห่งการรับใช้เราจะเป็นทีมแห่งชัยชนะโดยมีพระเยซูเป็นผู้บัญชาการสูงสุดพระเจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าและเราจะเรียนรู้จากถ้อยคำพระเจ้าแม้ว่าบางครั้งยากในการถ่อมใจแต่เราจะเรียนรู้พระเจ้าพระเจ้าจะสอนเราเราจะเป็นคนถ่อมใจพระเจ้าค่ะยิ่งกว่านั้นพระเจ้าค่ะเราจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้เราจะมองเห็นแก่ส่วนรวมพระเจ้าค่ะเราจะขอบคุณพระเจ้าเราเป็นร่างกายของซึ่งกันและกันพระเจ้าเราขอขอบคุณพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาตั้งแต่นี้เป็นไปศรีนครินทร์จะมีน้ำใจต่อกันพระเจ้าเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับเชิญนั่งครับ